สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของจัสติน ไคลเวิร์ตมาฝากกันครับ เชื่อว่าแฟนบอลทุกคนคงรู้จักแพทริค ไคลเวิร์ต ตำนานกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ ผู้ที่เคยยิงประตูชัยให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผงาดครองแชมป์ยูโรเปี้ยนคัพในปี 1995 ก่อนจะย้ายไปประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาในสเปน และกลายเป็นตำนานให้คนรุ่นหลังได้พูดถึง นอกจากจะเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จในอดีตแล้ว ไคลเวิร์ตผู้เป็นพ่อยังมีทายาทที่จะมาสืบทอดเพลงแข้งอันสวยงามในเจเนเรชันต่อไป เขาคนนั้นคือจัสติน ไคลเวิร์ต บุตรชายผู้มีฝีเท้าฉกาจไม่แพ้กัน แม้จะเล่นคนละตำแหน่ง แต่เมื่อได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยี่ห้อไคลเวิร์ตแล้ว จึงเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่า เขาต้องมีฝีเท้าที่ไม่ธรรมดาแน่นอน วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเขากันครับ จัสติน ไคลเวิร์ต เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 1999 ในย่านเมืองเก่าของกรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศฮอลแลนด์ จัสตินถือเป็นลูกชายคนที่ 2 ที่เกิดจากภรรยาคนแรก เขาชื่นชอบในกีฬาลูกหนัง เช่นเดียวกับคุณพ่อ และได้เริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมเอฟเฟดีเมนโดยวัยเพียง 6 ขวบ และเมื่อมีฝีเท้าและมีทักษะที่มากพอ เขาก็ได้ย้ายมาอยู่กับอะคาเดมี่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในปี 2007 โดยวัยเพียง 8 ขวบ เจ้าตัวลงฝึกซ้อมและลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของอาแจ็กซ์อยู่หลายปี ก่อนจะถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 โดยวัย 18 ปี จัสตินได้ร่วมงานกับเดนิส เบิร์กแคมป์ อดีตคู่หูของผู้เป็นพ่อในการเล่นทีมชาติ และได้กล่าวถึงเจ้าหนูจัสตินว่าเป็นคนที่มีทักษะและจับบอลได้นิ่มนวลที่สุดในเพื่อนรุ่นเดียวกัน ในฤดูกาลแรก จัสตินมีโอกาสลงสนามในศึกเอเรดิวิซีไป 14 นัด ฟุตบอลถ้วยของฮอลแลนด์ 8 นัด และยูฟ่ายูโรปาลีกอีก 6 นัด ทำไปได้ 4 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ ขณะที่ในฤดูกาลต่อมา เป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวมีบทบาทมากยิ่งขึ้น เขากลายเป็นตัวหลักของทีม ลงสนามในลีกสูงสุดไปกว่า 30 นัด และฟุตบอลยุโรปอีก 4 นัด ทำไปได้ 10 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ แม้จะไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ แต่เจ้าตัวก็มีไฮไลท์ที่น่าจดจำ คือการทำแฮตทริกในเกมที่อาแจ็กซ์เปิดบ้านเอาชนะโรด้าเจซีไปได้ถึง 5-1 รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งในการพาอาแจ็กซ์ผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก แม้สุดท้ายจะพ่ายให้กับปีศาจแดงก็ตาม และนั่นก็ทำให้ชื่อของเขาโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วยุโรป และโดยผลงานที่ยอดเยี่ยมจึงทำให้หมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างโรมาเป็นเสือปืนไวคว้าตัวเขาเข้าไปร่วมทัพโดยค่าตัว 17 ล้านยูโรในช่วงเดือนมกราคมปี 2018 หลังตกเป็นข่าวกับหลายทีมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ โรมา รวมถึงบาร์เซโลนา เจ้าตัวลงประเดิมสนามให้กับโรมาในฐานะตัวสำรองในเกมที่บุกไปเจอกับโตริโน ก่อนที่เขาจะเป็นคนแอสซิสต์ให้กับเอดินเชโกซัดประตูชัยให้กับทีมเอาชนะไปได้1-0 พร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอง ทั้งๆที่มีโอกาสอยู่ในสนามเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น แถมในฤดูกาลดังกล่าว เจ้าตัวยังสร้างสถิติในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยการเป็นแข้งที่อายุน้อยที่สุดของโรมาที่ทำประตูได้ในรายการนี้โดยวัย 19 ปีกับ 150 วัน หลังทำประตูให้กับทีมได้ในเกมที่ถล่มเอาชนะวิกตอเรียโพเซนไปถึง 5-0 จัสติน ไคลเวิร์ตยอมรับว่าจุดแข็งของเขาคือความเร็วและความยืดหยุ่นในการเล่น เขาสามารถเล่นได้ดีทั้งสองเท้า และสามารถเล่นปีกได้ทั้งสองฝั่งอีกด้วย โดยผลงานในฤดูกาลแรกกับโรมา เจ้าตัวลงสนามช่วยทีมในทุกรายการไป 35 นัด ทำไปได้ 2 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ ส่วนในฤดูกาลล่าสุด เจ้าตัวก็ถือเป็นตัวหลักในตำแหน่งแนวรุกทางริมเส้น โดยลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด 31 นัด ทำไปได้ 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ พาทีมจบอันดับที่ 5 ในศึกกัลโช่เซเรียอา ขณะที่ในระดับทีมชาติ เจ้าตัวลงรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ชุดเยาวชนมาตั้งแต่ปี 2013 ไล่ตั้งแต่ชุดอายุไม่เกิน 15 ปี เรื่อยมาจนถึงชุดอายุไม่เกิน 21 ปี และด้วยฟอร์มที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้โรนัลด์ คูมันเรียกตัวปีกวัย 21 ปี ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อย แม้เขาจะเผยว่าเขายังเด็กเกินไป จนไม่ทันเห็นฟอร์มของพ่อในช่วงพีค แต่สิ่งหนึ่งที่เขาภูมิใจ คือการได้ลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์และสามารถทำแฮตทริกได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อของเขาไม่เคยทำได้มาก่อน เชื่อว่าหลังจากนี้เราคงจะได้เห็นไคลเวิร์ตคนลูกก้าวขึ้นมายืนเป็นจอมทัพคนสำคัญ ทั้งในระดับทีมชาติและสโมสร โดยเฉพาะในทีมชาติฮอลแลนด์ที่เต็มไปด้วยสายเลือดใหม่ พวกเขาน่าจะพร้อมเต็มที่แล้ว ที่จะพาอดีตรองแชมป์โลก 3 สมัย กลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง